อ้าว ลัคนาราศีมีนคุณนะครับเป็นเจ้าภาพโดยตรง เจ้าภาพอย่างไร ก็ไม่ว่าดาวพฤหัส ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ ดาวอังคารที่กำลังจะย้ายมา แล้วก็ดาวเกตแล้วนะฮะ ทับลัคนาราศีมีนอยู่ทั้ง4ดวงนะฮะ แล้วดาวพฤหัสก็ไปโยกหน้าด้วย พฤหัสไปโยกอะไรพฤหัสไปโยก อาทิตย์ไปโยกหน้าด้วยโยกอะไรโยกกับดาวพฤหัสคู่มิตร ลัคนาราศีมีนจึงเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ชะตาจะพลิกกลับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เฮง เฮงมาก นะครับดาวศุภเคราะห์ไปทับลัคนาขนาดนี้ไม่เฮงก็ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วเดี๋ยวดาวอังคารจะมาทับลัคเนี่ยอังคารมาจากเรือนการเงินด้วย นะมาจากเรือนการเงินด้วยแล้วก็เรือนแห่งความสำเร็จเรือนสุภะมาทับลัคเนี่ย17เนี่ย โคตรดีฉะนั้นอีก1เดือนตรงเนี้ยนะฮะขอให้ชาวมีนได้สบายใจไว้เถอะว่า คุณจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี นะดาวเสาร์ลาภะก็อยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตรอีก ฉะนั้น มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความโชคดี และความรักก็จะขยับดีด้วย นะความรักก็จะขยับดีด้วย ใครที่ยังโสดอยู่และเป็นชาวมีน นะถ้าจะคบหาใครในช่วงนี้ก็เปิดใจนิดนึงเถอะ นะคนดีๆก็จะมีเข้ามา บางทีก็เราเองก็ไม่เปิดใจด้วย แล้วก็เป็นนี่แหละรออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บ่นเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่จะมีแฟนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละบางทีก็แต่มันก็พูดยากนะบางทีมันไม่ถูกใจอ่ะ ก็ไม่รู้จะคบไปทำเตี่ยอะไรถ้ามันไม่ถูกใจเลยเนาะแต่ยังไงก็ตามถือว่าชาวลัคนาราศีมีน โชคดีนะจะมีความสำเร็จในหลายๆด้านการเงินก็จะขยับดีด้วย แต่การเงินที่ขยับดีนั้นอยู่ในเงื่อนไขที่คุณนั้นทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้อย่างดี แต่ก็จะถูกเบียดเบียนเบี้ยบ้ายรายทางจากญาตินะจากญาติจากเพื่อนเหมือนกันเพราะว่ามีดาวไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นดาวบาปพระเคราะห์อยู่ ก็ขอให้ดูให้ดีนิดนึงแล้วกัน นะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน นะครับอย่างไรก็ดีครับผมก็ยัง เชื่อมั่นว่าชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวขยับตรงนี้ ก่อนที่จะหมดพฤษภาเข้ามิถุนาคุณจะมีความสำเร็จดีขึ้นตามลำดับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีนะครับนะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ